อุทัยธานี จังหวัดที่ใครหลายคนอาจจะยังไม่เคยเดินทางมาสัมผัส และไม่รู้ว่ามีดียังไง วันนี้ผมจะออกเดินทางไปค้นหาความมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ที่อุทัยธานี รับรองว่าการเดินทางครั้งนี้จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ของที่นี่ให้ทุกคนได้เห็นกัน สวัสดีครับ อ้น สราวุธ พุทธานมาทองครับ
แนนกนกวรรณ ดาบเสถียรค่ะ จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
เราอยู่กันในรายการอสทออนทีวีนะครับ และนี่คืออำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี อุทัยธานีครับผม วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าได้ยินมาว่าอุทัยธานีเนี่ยมีที่เที่ยวที่น่าสนใจเยอะมากเลยครับ
แล้ววันนี้นะคะแนนจะพาพี่อ้นนะคะ ไปชมความมหัศจรรย์ของต้นไม้ยักษ์กันค่ะ
ใช่แล้วครับ ต้นไม้ยักษ์ครับผม แต่ว่าจะไปชมต้นไม้ยักษ์มีอุปกรณ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวตามมาครับ
ไปชมกันค่ะ
ต้นไม้ยักษ์ความสูงกว่า ห้าสิบสาม เมตรต้นนี้ คือต้นเสียง อายุหลายร้อยปี ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้ให้ยืนต้นอยู่กลางสวนหมากของชาวบ้าน ผู้คนแถวนี้เรียกติดปากกันว่าต้นเลียงผึ้ง เพราะมีฝูงผึ้งมาทำรังอยู่ตามกิ่งก้านเป็นจำนวนมาก
พี่อ้นรู้ไหมคะว่าจุดเด่นนะคะของต้นนี้เนี่ยมีภูพรที่ช่วยค้ำยันตรงโคนต้นนะคะทำให้ต้นไม้เนี่ยมั่นคงอยู่ได้นะคะ แล้วก็เส้นรอบวงนะคะของต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เมตรค่ะ หรือประมาณ สี่สิบ คนโอบเลยทีเดียวค่ะ
สี่สิบ คนโอบเลยนะครับ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วเห็นในรูปนะครับ หรือใครที่อาจจะเคยเห็นในตามออนไลน์โลกโซเชียลแล้วเนี่ย สวยงามประทับใจแล้วนะ แต่มาเห็นของจริง บอกได้เลยว่าสวยมากนะครับสำหรับผมนี่คืองานศิลปะแล้วนะครับ มีคำแนะนำนิดนึงสำหรับคนที่มาเที่ยวที่นี่นะครับว่าสิ่งที่นักท่องเที่ยวมาถึงแล้วไม่ควรทำเด็ดขาดคือการขีดเขียนหรือแกะสลักความรักต่างๆ ไม่ควรนะครับ เราเอาความรักมาให้ด้วยความรู้สึกประทับใจก็พอแล้ว แล้วก็เป็นไปได้นะครับ ไม่ควรขึ้นไปปีนป่ายบนภูพรที่เขาใช้ค้ำยันต้นไม้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคืออย่าเข้าไปเหยียบย่ำตรงใกล้ต้นไม้บ่อยๆมาก เพราะมันจะมีผลกับความหนาแน่นของดิน เป็นผลให้ต้นไม้อาจจะลำบากในการหาอาหารได้ เท่านี้เองครับ ไม่ยากเกินไป เพราะฉะนั้นคำแนะนำแค่นี้เองที่เหลือก็มาชื่นชมต้นไม้ด้วยตัวจริงครับผมที่ผมก็จะถามอยู่นี่กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ก่อไฟ
ไม่เอาไปทำอะไร
อ๋อจะย่างกล้วยค่ะ
อ๋อ นี่ขายกล้วยย่างกล้วยปิ้งอย่างเงี้ยเหรอครับ
อ๋อ
อ๋อโอเค ไม่แน่ตอนขาออกมาจะได้ซื้อนะครับ ชอบกินกล้วย
<laughs> สุขทันหรือเปล่า
<laughs> ให้ท้าไฟแรง หน่อไม้กล้วย
<laughs> มีผ้าพื้นเมืองด้วย เป็นผ้าทอบ้านไร่ค่ะ
อ๋อเหรอเป็นของแถวนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แถวนี้เขามีแบบเป็นเหมือนแหล่งทอผ้าด้วยนะคะ เป็นแบบราวข้าวใช่ค่ะ
เป็นของขึ้นชื่อหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งบนเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
พี่ พี่ขายแบบนี้พี่ประชดเหรอครับ
<laughs>
มีคนซื้อจริงๆเหรอ แล้วเวลาเดินเข้าไปแล้วร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่โคมไฟนี่
เย็นมาก
ดีมะ work มะอย่างนี้เพราะพี่ว่าอันเล็กๆไม่น่าจะรอดว่ะ
work ดีมากเลยค่ะ
ร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ
ปวดแข้งปวดขาปวดแขนปวดไหล่เจ็บหลังเจ็บเอวลองได้นะครับ
ทำยังไงคะอันนี้
ลองฟรีนะครับ
ต้องทำยังไงเอ่ยโชว์ให้ดูดูหน่อยได้ไหมคะว่าต้องทำยังไง
หรือจะทำเองก็ได้นะผมบอกให้ทำ
อ่า
คืออะไรอ่ะ
เป็นที่กันเป็นก้านตาลเพื่อสุขภาพค่ะพี่อ้น
สิ่งนี้คนไทยเขาใช้กันมานานหรือยังครับ
เอ๊ะอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะฮะการทำนี่ผมก็
แต่ว่า มันเป็นของแถวบ้านพี่นี่หรือยังไง
ผมทำคนเดียว
พี่ทำคนเดียวคิดมาเอง
ออกมาคิดเดียว คิดมาเองทำคนเดียวเอง
มันเหมือนมีคนมานวดเท้าอ่ะแต่ว่าเรานวดด้วยกำลังของตัวเองอะครับนี่ภูมิปัญญาชาวบ้านมากๆเลยนะเนี่ย
ผมทำมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะ
ที่ทำเนี่ยตั้งแต่ห้าสิบสี่อะครับ
ครับผม เดี๋ยวนี้มียายผมห้าสิบสองครับ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ Amazing มากเลยอะ ช้างกูอยู่ไหน หิวน้ำไหมครับ
หิวค่ะ
<laughs> ผมไม่ได้ถามแนนนะ
อ้าว
<laughs>
ไม่ใช้พลาสติกด้วยนะเป็นหลอดแบบไม้ไผ่ ดีค่ะ
คือถ้าเกิดนับวันเรายิ่งไม่รู้จักที่จะเลี่ยงพลาสติกเลี่ยงอะไรที่มันเป็นโทษกับโลกใบนี้นะผมว่ามันก็ยิ่งเลวร้ายลงมาเรื่อย
ใช่ค่ะ
ๆมันจะฟินได้ยังไงครับถ้ามันขาดสิ่งนี้คุณป้าครับ ของผมที่ฝากไว้ครับ เย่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 ได้ที่สุดผมก็ได้กินก้ล้วยปิ้งนะครับ
โอ กล้วยกับ น้ำมะพร้าว อากาศร้อนๆอย่างนี้ต้องสดชื่นเลยค่ะ
ฝากทีมงานจ่ายเงินด้วยนะครับ <laughs> สำหรับต้นไม้ยักษ์อายุหลายร้อยปีต้นนี้นะครับโดยส่วนตัวถ้าเกิดแฟนๆได้ติดตามผมอยู่แล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุณน่าจะรู้นิสัยผมผมเป็นคนที่ชอบต้นไม้มากโดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่การได้เห็นต้นไม้ใหญ่ยังยืนต้นอยู่ได้ในที่แบบนี้แล้วก็ยังสวยงามสง่าได้ขนาดนี้สำหรับผมผมดีใจมากนะครับอยากจะขอบคุณชาวอุทัยธานีอีกครั้งที่เก็บรักษาไว้อย่างดี สำหรับผมนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆนะผมจะรู้สึกว่า ต้นไม้แบบนี้ให้ความรู้สึกของความเป็นสิ่งมีชีวิตที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านยุคสมัยเป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์แล้วก็งานศิลปะชั้นสูงมากๆวันนี้รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาสัมผัสใกล้ชิด และที่สำคัญที่สุดผมมีความสุขมากที่ผมได้นั่งสมาธิใต้ต้นไม้ต้นนี้ครับ
เห็นไหมครับเห็นไหมครับมันอยู่ยุคหนึ่งเลยเหมือนกับเราผ่านมาอีกมิติหนึ่งฝั่งนี้จะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับพี่อ้นกับน้องแนนนะ
จากต้นไม้ยักษ์ที่อำเภอบ้านไร่ก็ได้เวลาเดินทางต่อไปยังอำเภอลานสักเพื่อไปยังหุบป่าตาดจะเป็นยังไงตามมาเลยครับ
มาถึงแล้วค่ะหุบป่าตาดนะคะพี่อ้นเคยได้ยินไหมคะหุบป่าตาด
พี่เคยได้ยินชื่อนะแต่อยากจะถามว่ามันมันเกี่ยวอะไรกับต้นไม้ต้นไม้หรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาฟังคำตอบกันเลยค่ะ
โอเค
มีเจ้าหน้าที่นะคะ
อ้าวสวัสดีครับพี่ต้นพี่อ้นสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
น้องแนน
ผม
ค่ะ
ครับผมสุชาติธีรันพนักงานราชการตำแหน่งพนักงานพิทักษ์ป่านะครับได้เป็นเจ้าที่ประชาสัมพันธ์ประจำบริเวณแหล่งศึกษาธรรมชาติหุบป่าตาดแห่งนี้
ก่อนไปถามก่อนเลยครับ
ครับผม
มันเกี่ยวอะไรกับชื่อต้นไม้ไหมครับป่าตาด
ป่าตาดลักษณะการเกิดของหลุมยุบโบราณสำนักงานทรัพยากรธรณีลักษณะการยุบของหลังคาถ้ำลงไปกลายเป็นหุบหรือหลุมยุบกลางภูเขา
อ่าโอเค
และในหลุมยุบนั้นนะคนโบราณเรียกว่าหุบนะหนึ่งพยางค์ของชื่อตรงนี้ละ
โอเคครับ <laughs> เหมือนเล่นเกม
แล้วมันมีมันมีมันมีต้นไม้อีกอีกชนิดหนึ่งขึ้นเต็มเลยต้นไม้ชนิดนั้นคือต้นตาดนะจึงกลายเป็นชื่อหุบป่าตาดณวันนี้นั่นเองนะครับผม
อ่าโอเค โอเคสบายใจแล้วที่เหลือขอไปดูกิ้งกือครับ
ครับผม ได้ครับได้ครับ
ไปเลยครับพี่นำเลยครับทางไหนครับ
ไปพร้อมเลยครับเชิญครับผมไปอย่างนี้เลยครับผมไป
โอเคครับ
ตรงนี้เป็นการกุยทางเพื่อให้ตรงกับปากถ้ำเดิมทีต้องมีการปีนขึ้นไป แล้วเจอกับถ้ำธรรมชาติ ตรงด้านหน้าเรานี่คือหินย้อยอย่างเงี้ยนะครับที่ห้อยตัวลงมา ข้างในเป็นหินน้ำไหลเป็นร่องรอยของน้ำที่มันไหลลงสู่ที่ต่ำนะครับ ตรงนี้เหมือนคนเอาปูนไปฉาบเราเรียกว่าหินปูนฉาบนะครับ
แต่ว่าไม่ไม่ได้มีคนมายุ่งอะไรกับเขาใช่ไหม
ไม่ได้ยุ่งครับอันนี้เป็นธรรมชาติอยู่เดิมนะครับ
หุบป่าตาดตั้งอยู่ในตำบลทุ่งนางามอำเภอลานสักอุทัยธานีอยู่ในความดูแลของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำประทุนเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสวยงามแปลกตาของธรรมชาติโดยหุบป่าตาดมีลักษณะเป็นโถงถ้ำขนาดใหญ่ที่ภายในคือผืนป่าที่เต็มไปด้วยต้นตาดและพืชพันธุ์โบราณแปลกตาราวกับว่าเรากำลังหลุดอยู่ในโลกดึกดำบรรพ์ เจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อนแล้ว
กิ้งกือมังกรสีชมพูหรือชื่อวิทยาศาสตร์นะครับทางผู้เชี่ยวชาญให้ชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Shocking Pink Millipede หรือ Desmosite โอ้โห
หน้าตาดีเหมือนผม rare item เหมือนผมทุกคนต้องมาดูนะครับต้องมาดูนะครับต้องมาดูนะครับ
เพราะเขาสวยจริงๆเขาหล่อเขาหล่อเขาหล่อมากนะเขาหล่อ
มาที่หุบป่าตาดแล้วก็มาหาเพื่อนผมชื่อชื่อว่าอะไรนะขออีกทีนะ
ชื่อพื้นบ้านนะครับเรียกว่า กิ้งกือมังกรสีชมพู
กิ้งกือมังกรสีชมพูบอกว่าบอกพี่สุชาติว่ามาหากิ้งกือมังกรสีชมพูเพื่อนพี่อ้น
ครับ
พี่สุชาติจะพามาดูนะ ผมทำรายการท่องเที่ยวมาประมาณเก้าปี
ครับผม นะฮะ ครับ
ผมไปมาหลายที่มากในประเทศไทย ผมไม่เคยมาที่นี่อ่ะ
ครับ
แล้ววันนี้ผมรู้สึกตื่นตาตื่นใจแล้วก็ประทับใจมาก
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับผม
ก็ถ้าเกิดใครมาวันหลังก็บอกว่าเนี่ยพี่อ้นชอบที่นี่นะบอกเขาได้เลย
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับเนี่ยคนไทยทั้งประเทศต้องมีจิตสำนึกและจิตรักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตรงนี้นะครับนั่นคือ
ครับผม ครับ เสน่ห์
ประเทศไทยเสน่ห์ของประเทศไทยนะครับนะครับ <laughs> นิวนอร์ม
ใช่ ใช่ครับ วันนี้ขอบคุณพี่สุชาติมากๆเลยนะครับที่พาเราเที่ยวครับ
ครับผมกับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องแนนครับผม
แต่แนนครับเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อ
เดี๋ยวเราไปบ้านชายเขาค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แบบไปดูวิวธรรมชาติสวยๆกันนะคะ
สวยสู้แนนได้ไหม
อ่ะ
สวยสู้
ไม่ได้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้พี่อ้นสู้สู้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้เขาบอกว่าคนไทยเนี่ยสวยที่สุดนะชาวต่างประเทศเดินทางมาอุ้ย
ได้หรือเปล่าต้องไปดูกันค่ะ
เนี่ยพี่อยู่
เรา
พี่สุ
เป็นอ่ะ
ฉันรักคน
ชาติ
พี่อยู่เป็น
ไทยอ่ะฉันรักคน
พูดดีมากเลยค่ะ
ไปดูกันดีกว่าครับไปเลยไปทางไหนดีแนะนำไปเลยครับพี่สุชาติ
ไทยอ่ะบอกงั้นนะไป ไปไปไป
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบ้านชายเขานะคะ หลังจากที่เราเนี่ยออกมาจากป่าดึกดำบรรพ์ที่หุบป่าตาดนะคะ
เราอยู่ในโลกของความเป็นจริงแล้วใช่ไหมตอนนี้
ใช่ เรามาชมวิวสวยๆ
บรรยากาศดีมาก
ธรรมชาติเขียวๆนะคะ ของบ้านชายเขากันค่ะพี่
ข้างบนน่าจะวิวสวย
ค่ะ เชิญเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่อ้น วันนี้บรรยากาศที่นี่สวยงามไหมคะ
ดีนะเราอยู่หุบเขาก็จริงๆมันก็น่าจะเป็นเขาหินปูนเนี่ยแหละแล้วก็ต่อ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 กันมาก็ว่ามันก็บรรยากาศดีถ่ายรูปน่าจะสวยเนาะ
ใช่ งั้นพี่อ้นถ่ายรูปให้แนนหน่อยได้ไหมคะ
<laughs> ชอบรูปไหม
รูปสวยมากเลยค่ะพี่อ้น
เดี๋ยวต้องจ่ายพิเศษนะ
วิ
<laughs>
พี่อ้นเริ่มหิวยังคะ
เออใช้ได้อยู่
ถ้างั้นเนี่ยเราไปเข้าเมืองกันไหมคะ ไปที่ถนนคนเดินนะคะ มีอาหารอร่อยเพียบเลยค่ะพี่
ที่นี่มีถนนคนเดินด้วยเหรอ
มีค่ะ งั้นไปเลยไหมคะ
อ๋อ โอเคชอบมากครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วครับแนน
ที่นี่นะคะเป็นถนนคนเดินตรอกโรงยาค่ะพี่อ้น ที่นี่มีของกินเพียบเลยค่ะพี่อ้น
แล้วเราจะไปกินอะไรกัน
นี่เลยค่ะสิริกุลเบเกอรี่ค่ะ ไปดูกันไหม
อุ้ย แนนพี่ไม่ได้เอาตังค์มาเลยนะ
จัดไปค่ะพี่อ้น
<laughs>
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ค่ะ พี่แนท
นี่คือพี่สิริ
ะ
ค่ะ
กุลหรือเปล่าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่แนทค่ะ
มีอะไรให้ผมลองทำบ้างได้ไหมครับ
ก็สินค้าตัวเด่นของของร้านสิริกุลก็จะมีขนมปังสังขยาค่ะ ซึ่งเป็นขนมปังประจำจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
โอ้ซึ่งแนนมีฝีมือนะทำขนมมากเลย
ค่ะ <laughs>
คิดว่านะคะพี่อ้น
คิดว่า
คิดว่านะคะ
ใส่ถุงมือก่อนนะคะ
ได้เลยครับน้องแนน
ตัวนี้ก็จะเป็นอัดลมค่ะ เราก็ใช้อันนี้แทงเข้าไป
แค่อัดลมนะ
อุ๊ยทะลักแล้วค่ะพี่อ้น
ไหล <laughs> ทะลักข้างล่าง
ทะลักข้างล่าง
ดันคันโยกเบาๆ ไส้มันก็จะเข้าไปข้างในอะค่ะ ของค่ะของคุณแอนใช้ได้ <laughs> เดี๋ยวให้ชิมให้ชิม
อ๋อโอเค
นี่
พี่อ้นเอาเลยค่ะ
นะ
เป็นไส้ที่ขายดีที่สุดในร้านค่ะไส้หน่อไม้ค่ะ
น้อยหน่อไม้
ไส้หน่อไม้โอ้ชอบกินหน่อไม้พอดีเลย
ไส้แบบไส้แน่นมาก
คุณแม่แอบกระซิบมาว่าหน่อไม้ที่เขาสแกกรังนี่อร่อยที่สุดในโลกแล้ว อันนี้เป็นขนมจีบไส้อะไรครับ
เออเป็นปูหมูกุ้งในลูกเดียวค่ะ
โอ้โหพี่อ้น
ค่ะที่อุทัยก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะค่ะเชิญชวนค่ะใครที่ชอบวิถีธรรมดาธรรมดาของชาวบ้านเงี้ยค่ะก็เชิญชวนจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
แล้วก็อย่าลืมมาร้านนี้ด้วยนะครับสิริกุลเบเกอรี่ที่แน่ๆคือไอ้ของที่ปิ้นๆของผมทั้งหมดผมจะเก็บกลับบ้านนะครับ
ค่ะ
ขอด้วยครับ
ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ะ
ใครที่ดูรายการอยู่แล้วยังไม่ได้มานะครับเก็บกระเป๋าได้แล้วนะครับแล้วรีบตามมานะเดี๋ยวรออสทออนทีวีนะอุทัยธานีนะโอเคนะ บริเวณนี้คึกคักมากเลยนะครับแนนตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ที่นี่นะคะคือตอกโรงยาค่ะเป็นถนนคนเดินนะคะซึ่งเปิดทุกวันเสาร์ค่ะตอนสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มค่ะพี่โอ๊ตค่ะ
เพราะฉะนั้นบริเวณแบบนี้เนี่ยเราก็จะเห็นการร้านมาขายของมากมายแหล่งช้อปปิ้งเยอะมากนะครับใครมาถึงแล้วก็ควรจะต้องเดินเล่นสักหน่อยดีไหม
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ
งั้นอย่ารอช้าครับตามไปเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ถนนคนเดินตรอกโรงยา เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สามารถสะท้อนเรื่องราวและบรรยากาศของความเป็นเมืองอุทัยได้เป็นอย่างดีใครจะรู้ว่าถนนเล็กๆแห่งนี้แต่ก่อนนั้นเคยเป็นชุมชนที่อาศัยอยู่ของชาวจีนจำนวนมาก อีกทั้งเป็นแหล่งสูบฝิ่นซึ่งเปิดอย่างถูกต้องตามกฎหมายบรรยากาศของที่นี่จึงคลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่มาซื้อขายและสูบฝิ่นกันอย่างเสรีทำให้ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงเรียกตรอกนี้จนติดปากว่าตรอกโรงยา ใครที่ดูรายการอยู่แล้วยังไม่ได้มานะครับเก็บกระเป๋าได้แล้วนะครับแล้วรีบตามมานะเดี๋ยวรอโอเคไหมอสทออนทีวีนะ อุทัยธานีนะโอเคนะ
มีของโบราณสะสมเยอะมากค่ะพี่
นะครับเอาไว้ให้เล่าเรื่องให้ให้เด็กในชุมชน
ลูกหลานหรือ
เป็นของสะสมของพี่เองเลยเหรอครับ
คนรุ่นใหม่
ใช่ครับกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
พี่เป็นคนที่นี่เลยเหรอครับ
ใช่ครับ อากงเรากับอาม่าเรามาจากเมืองจีน
โอ
อ่าเราก็จะทำอะไรเราก็เลยทำตรงนี้ว่าเออถ้าเราทำเอ่อสอนการเรียนรู้รากให้คนในชุมชนเด็กในชุมชนรู้จักรากตัวเองเนี่ย
้ ครับ
ค่ะ
มันก็จะนำมาซึ่งการรักบ้าน
อย่าลืมมานะคุณลุงนกเขาครับน่ารักมากครับคุณลุงขอบคุณมากนะครับ
เป็นบ้านของคุณลุงนกเขาขอบคุณนะคะ
ครับผมไปแล้วกลับบ้านแล้วครับ
<laughs> หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยกันมาตลอดทั้งวันนะคะ วันนี้แนนจะพาพี่อ้นมาพักที่โรงแรมอุทัยเฮอริเทจค่ะ เป็นโรงแรมเก๋ๆนะคะคอนเซ็ปต์ดีๆนะคะพี่อ้น โรงแรมนี้นะคะทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราย้อนวันวานค่ะ กลับไปในวัยเด็กนะคะ เป็นยังไงเราไปดูกันค่ะ
นักเรียนเคารพไปเร็ว ที่นี่เป็นโรงแรมที่นำเอาโรงเรียนเก่ามาปรับปรุงให้เป็นที่พัก โดยยังคงคอนเซปต์และกลิ่นอายของตัวสถานที่เอาไว้ ผ่านข้าวของเครื่องใช้ และการตั้งชื่อห้องพักแต่ละห้องครับ
ค่ะ
ครับคุณอ้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับใช่
คุณ
ะ
ครับผมทันตแพทย์กิตพลพรพิบูลครับเรียกหมอกิตก็ได้
หมอคุณหมออะไรครับผม หมอกิตคุณหมอกิต
ที่นี่เป็นที่ที่เป็นทรัพย์สินของตระกูลแต่แรกโรงเรียนเนี่ยเลิกกิจการไปสัก ยี่สิบ ปีนะครับแล้วก็คืนอาคารให้เราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โครงสร้างทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คงไว้หมดเลยเราเอาผนังที่เสียออกเอาไม้ที่เสียออกทำความสะอาดแล้วเราก็ประกอบร่างขึ้นมาใหม่แล้วก็หาของที่เก๋ๆเท่ๆมาอย่างเช่นโต๊ะชุดนี้นะครับก็เป็นชุดนักเรียนนอกจากนั้นยังมีชั้นเรียนทุกชั้นอยู่ในนี้นะครับแล้วก็มีห้องพักครูก็อยู่ในนี้
ครับ งั้นรบกวนคุณครูด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับนักเรียน
พาเที่ยวเลยครับ
เดี๋ยวพานักเรียนไปนะครับ เราไปชั้นอนุบาลหนึ่งก่อนนะครับเป็นห้องแรกที่เราพามาดู
โอ้เด็กที่ไหนครับ
นี่ห้องนอนเตียงเดี่ยว ครับ
เด็กที่ไหนจะอยู่อนุบาลแบบนี้
ห้องนอนสบายมากบางทีก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากขึ้นชั้นบนนะครับก็มานอนในห้องนี้สบายสบาย
ห้องนี้มีชื่อว่า
เราเรียกว่า ห้องมัธยมศึกษาชั้นที่หกเป็นเด็กโตที่สุดนะครับแล้วก็เป็นไทยห้องศิษย์เก่า
อ๋อก็เหมาะกับแนนนะ
มี
แนนก็ได้อยู่
อุ้ย
ครับ
นะ
อุ้ย
ศิษย์เก่ามารวมรุ่น
น้องมหก
นะครับศิษย์เก่ามารวมรุ่นนะครับ นะครับ
ก็เดี๋ยวมีคำหนึ่งที่จะให้คุณหมอพร้อมไหม หนึ่งสองสามนักเรียนเคารพ
ค่ะ
ก็
ขอบคุณครับ
คุณค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณมากครับคุณ
คุณครู
ไงคะเที่ยวกับแนนวันนี้สนุกไหมคะ
อยากจะบอกแนนและก็ทุกคนนะครับว่าจริงๆแล้วอ้นพูดไปเยอะมากแล้วใน ไอ จี นะครับอ้นสราวุธ underscore sky แต่ว่าจะสรุปสั้นๆว่าการมาอุทัยธานีครั้งนี้เนี่ย ประทับใจมากๆแล้วก็จะต้องกลับมาอีกอย่างแน่นอนนะครับแน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมฉันไม่เคยไปตรงนี้มาก่อนเลยคุณต้องไปแล้วล่ะครับ
ใช่แล้วค่ะก่อนปิดรายการวันนี้นะคะ ขอฝากนิตยสารอสทค่ะ สามารถหาซื้อได้นะคะ ตามแผงหนังสือทั่วประเทศเลยค่ะ
ครับผมและวันนี้นะครับผมอ้น สราวุธ พุทธานมาทองครับ
แนนกนกวรรณ ดาบเสถียรจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงนะครับทางช่อง เก้า MCOT HD หมายเลข สามสิบ นะครับครั้งหน้าถ้าคุณอยากจะมาอุทัยธานีปักหมุดไว้และตามรอยรายการมาเลยนะครับไม่แน่คุณอาจจะได้เจอกับผมก็ได้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ผมทำรายการท่องเที่ยวมาหลายปีมากแล้วนะครับแต่จะบอกเลยว่าอุทัยธานีแทบไม่ได้อยู่ในทริปของผมเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่ผมจะมาทริปนี้ผมบอกได้เลยว่าผมเคยส่องอุทัยธานีมาก่อนแล้วเห็นว่ามีสถานที่หลายที่ที่น่าสนใจมากแต่ยังไม่รู้จะได้มีโอกาสมาตอนไหนครั้งนี้ก็เลยถือว่าเป็นความโชคดีของผมนะครับที่ได้มาอุทัยธานีจริงๆและก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่มีของดีเยอะมากเลยนะครับและผมพูดได้เต็มปากเลยว่านี่จะไม่ใช่ครั้งแรกของผมเราจะได้เจอกันอีกแน่นอนที่อุทัยธานีครับ